เฟิร์สนุกูลกิจแจงเหรียญมันมีสองด้าน กิ๊กรุ่งนภา โต้กลับ สิบเอ็ด ข้อฟาดขอให้คุณใจแมนแมน หนังคนละม้วน เฟิร์สนุกูลกิจ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยโพสต์ชี้แจงปมแยกทางภรรยาหมอลำ กิ๊ก รุ่งนภา งานนี้เจอโต้กลับฟาดยับ สิบเอ็ด ข้อจุกจุก โดยด้าน เฟิร์สนุกูลกิจ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยโพสต์ชี้แจงว่า ผมขอใช้พื้นที่ส่วนตัวของผมตรงนี้ชี้แจงในส่วนของนะครับ ที่ผ่านมาผมทำงานผมมีเงินเดือน ผมไม่ได้ให้เขาดูแลผมในทุกๆเรื่องตลอดเวลาที่ผ่านมาเรารับผิดชอบหนี้สินที่มีร่วมกัน รถบ้าน และค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวเราไม่เกี่ยวกับครอบครัวทางแม่ของผม ในส่วนของลูกผมส่งเสียทุกเดือนไม่บกพร่อง เงินเดือนผมให้เขาเป็นคนบริหาร แต่ผมเองมีปัญหาแค่สามเดือนหลังเท่านั้น ส่วนปัญหาที่เราเลิกกันมันเกิดจากปัญหาส่วนตัวของเราสองคน ต่อจากนี้ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม เหรียญมันมีสองด้านเสมออยู่ใครที่จะเลือกฟังและมองในด้านไหนยังไง หลังจากนี้ถ้าเพจใดหรือบุคคลใดยังมาต่อว่าผมในพื้นที่ของผม ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายผมขอโทษนะครับ ขอโทษสำหรับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รวมไปถึงลูกและกิ๊กด้วยขอบคุณครับ งานนี้ กิ๊กรุ่งนภา โพสต์โต้กลับ สิบเอ็ด ข้อว่า ตามที่ฝ่ายนั้นชี้แจงมากิ๊กและครอบครัวได้อ่านแล้ว และมีความคิดเห็นตามนี้ค่ะ หนึ่ง ที่กิ๊กชี้แจงไปเมื่อวานมันละเอียด ชัดเจนตรงไปตรงมามากที่สุดแล้ว สอง กิ๊กคาดหวังเกินไปว่าการยอมรับผิดและออกมาขอโทษน่าจะเป็นสิ่งที่หาทางออกได้ดีที่สุด มันน่าจะจบ แต่ไม่มีสักคำ สาม ไม่มีคำไหนที่กิ๊กว่าเขาไม่รับผิดชอบ ไม่ส่งเสีย สี่ ในส่วนของเงินเดือนเขาอย่าเรียกว่ากิ๊กเอามาบริหารเลย เพราะถ้าบริหารได้จริงคงไม่เละไม่พังขนาดนี้ ห้า แน่ใจไหมว่าหนี้สินที่บ้านตัวเอง มันไม่กระทบครอบครัวและลูกเมีย มั่นใจไหมว่าไม่เกี่ยว ถ้าไม่มั่นใจอย่าแก้ต่าง หก หนี้สินร่วมกันและค่าใช้จ่ายเพิ่งมาช่วยกี่เดือนหลังจากแต่งงาน นับเป็นเดือนอย่านับเป็นปี เจ็ด ตามที่บอกว่ามีปัญหาสามเดือนหลังก็เพราะสามเดือนหลังนี่แหละที่ความลับถูกเปิดเผย ว่ามันเละเทะมานานแล้วและที่ชี้แจงไปเมื่อวานก็คือ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี่แหละที่เป็นปัญหาหนักๆ แปด สาเหตุของการเลิกกันถ้ามั่นใจที่จะชี้แจง ต้องละเอียดกว่านี้ชัดเจนกว่านี้ว่าเกิดจากอะไร พังเพราะอะไรหรือจะให้ทางนี้ชี้แจงเป็นหลักฐาน เก้า เหรียญมันมีสองด้านใช่ค่ะมีสองด้านแต่ที่ผ่านมาเรามองคุณแค่ด้านเดียว และวันนี้เรามองเห็นคุณอีกด้านแล้วครบทั้งสองด้าน สิบ ขอให้คุณใจแมนแมนจบเท่ๆกว่านี้มันจะดีกว่าหากใครยังหวังดีกับคุณไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนเพื่อนที่พี่ น้องๆถ้าหวังดีจริงต้องเตือนสติกันมากกว่านี้ สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ